โชคดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณสัปดาห์วันที่ 7 ถึง 13 พฤศจิกายน 2565 ก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดว่าใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูหน่อย โชคดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้กันนะ โอ้โห โดดเด่นมากๆในเรื่องของการเงินแหละนะคะ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณอาจจะได้มีโอกาสบางอย่างที่สามารถสร้างเงินสร้างทอง หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้รับเงินได้รับทองนะคะ ถ้าทำงานทั่วไปต้องบอกว่าคุณอาจจะได้เบี้ยขยัน ได้ตำแหน่งใหม่ๆ หรือได้เลื่อนเงินได้เพิ่มเงินอ่ะ เพิ่มเงินเดือนเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ คุณอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งก็ได้นะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วส่งผลให้คุณได้เงินเดือนเพิ่มอีกต่างหาก โอ้โห โชคดีอะไรขนาดนี้นะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจต้องบอกเลย เงินไหลกองทองไหลมายิ่งทำยิ่งมีนะ มีโอกาสว่าธุรกิจที่คุณคิดจะทำหรือคุณกำลังจะทำอยู่ตอนนี้นะ จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณ หรือใครที่ทำอาชีพเสริมนะ มีโอกาสเหลือเกินว่ามันจะทำให้คุณมีเงินมีทองเข้ามาแบบไม่รู้จบนะ นะ โดดเด่นมากๆ ความโชคดีของคุณตอนนี้เป็นเรื่องเงินแบบโดดเด่นมากๆ หรือถ้าเกิดว่าใครนะที่โสดอยู่หรือสถานะไม่ชัดเจนก็แล้วแต่นะ หรือแม้จะมีคู่อยู่แล้วนะ คู่ของคุณจะมาเปย์คุณนะ มีโอกาสจะมีคนเข้ามาเปย์นะ มาสนับสนุนมาช่วยเหลือมาเอาอกเอาใจ อยากได้อะไรเดี๋ยวซื้อให้ อยากมีติดขัดตรงไหนเดี๋ยวดูแลให้นะ ในเรื่องของการเงินต้องบอกเลย ไม่ขาดตกบกพร่องคล่องตัวมากนะ ถ้าเกิดว่าติดหนี้อยู่ต้องบอกเลยมีโอกาสหมดหนี้นะ มีโอกาสหมดหนี้มีสินทรัพย์ มีโอกาสว่าคุณจะถ้าเกิดรอการซื้อขายอะไรบางอย่างบางคนขายรถขายที่ขายบ้านขายอะไร มีโอกาสที่จะมีคนมาติดต่อแล้วจะขอซื้อนะ หรืออาจจะทำธุรกรรมเสร็จซื้อกันเสร็จภายในสัปดาห์นี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ มีเกณฑ์เหลือเกินว่าจะได้เงินก้อนหนึ่งนะ เป็นเงินก้อนใหญ่ในระดับหนึ่ง มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะ ในระดับหนึ่งนะ มันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่ก็ได้ในระดับหนึ่งที่มันเรียกได้ว่าจะทำให้ชีวิตของคุณอูฟูอูฟานะ มีเงินเก็บนะคะ แล้วก็มีเงินใช้จ่ายนะ ชีวิตสุขสบายมากๆ ช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยการเงิน คล่องตัวหยิบจับอะไรก็สบายใจไปหมดนะ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้ออกรถใหม่ด้วยนะ มีเงินขนาดว่าไปออกรถใหม่เลย เป็นไปได้เช่นเดียวกันและนี่คือความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้นะ หรืออาจจะมีคนมาเปย์คุณอย่างที่บอกก็ได้นะคะ ยินดีด้วยนะ ใครแล้วก็นายอย่าลืมพิมพ์รับนายแล้วก็